สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วคลิปนี้ผมก็มีปืน Greedy Wolf นะครับ เป็นปืนที่ ได้มาจากด่านเฟียนะครับ แต่ว่ามันนานแล้วนะครับ มันเป็นปืนกระบอกยุคแรกๆเลยนะครับ ที่อยู่มากับโหมดเฟียตั้งแต่เฟียเข้ามานะครับ รู้สึกว่าจะแลกไอ้แต้มพวกนี้ได้มานะครับผม โอเค แล้วพอดีว่าผมเปิดกล่องด่านอะไรก็ไม่รู้ ผมได้ปืนนี้มานะครับ ก็เลยแบบว่า อ๋อ มันคือปืนจากด่านเฟียเมื่อก่อนนี่เองนะครับผม ก็ลักษณะปืนมันจะเป็นแบบว่าเหมือนจะมีปลายแหลมๆนะครับ แต่ว่าคลิกขวาทำอะไรไม่ได้นะ รู้สึกว่าปืนเนี่ยมันจะมีอยู่สองกระบอกนะครับ ก็คือเป็นสีน้ำตาลแบบนี้กับอีกกระบอกหนึ่งที่ว่ามันจะเป็นสีเงินนะครับ ซึ่งมันจะมีปลายมีดติดอยู่นะครับ เราสามารถกดคลิกขวาแทงได้นะครับ แต่อันนี้มันทำไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่แบบว่าโอ้โหอยู่คู่กับเกมนี้มาโคตรนานเลยนะครับผม มันอารมณ์คล้ายๆกับปืน เอ เค อะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยเรื่อง damage และความแรงเนี่ย original เลยนะครับผม ยิงลำตัว damage สามสิบหกลำตัวไม่ใช่ดิลำตัวสามสิบหกแต่หัวคือแตกนะครับผม โอเคยังไงก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ไป หลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเออลืมไปแล้วนะครับสำหรับไอ้ปืนกระบอกเนี้ยแต่ว่าผมยังไม่ลืมไงนะครับ ยังจำได้อยู่นะครับจำได้ดีเลยนะครับ ก็ เอามาลงหน่อยละกัน ปืนลงเฟียก็ต้องคู่กับโหมดเฟียนะครับ แต่ว่า เฟียที่เอามาเล่นจะเป็นเฟียง่ายนะครับ คงไม่สร้างเล่นตำนานหรอกนะครับผมโอเคก็ยิงไปเลย ปืนนี้ก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรพิเศษหรอกนะครับ มันก็ปกติของมันนี่แหละนะครับผม แต่ว่า ปืนเนี้ยมันดูคลาสสิกดีนะครับผม ไปยิงเลย ไม่รู้ว่ายังมีใครมีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับไอ้ปืนกระบอกเนี้ย แต่ว่าน่าจะเคยมีแจกถาวรมั้งทั้งสีน้ำตาลตัวนี้แล้วก็สีเงินนะครับผม ไปลุยกันเลย เดี๋ยวรอบบอสมันจะยาวนานนะครับ เพราะว่าปืนมันไม่ได้แรงมันยิงเข้าเบามากนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวลองดู ยิงไป ตอนนี้พลังโจมตีแค่คูณสองเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆดูซิว่าจะไหวไหม damage ไม่น่าไหวว่ะ ถ้าจะยิงเข้าแค่นี้ ถ้าจะเอาปืนนี้มายิงนะ ผมแนะนำนะ มันต้อง bug เลย bug อีกแล้วเหรอ bug ระเบิดเจดีดิรออะไรอะ ถ้ายิงเดิมๆมันจะ ใช้เวลานานนะครับ แนะนำให้ bug ดีกว่า ไปครับ bug ยาหลุดก็พอละ bug ติดรอบเดียวพอ โอเคปาระเบิดไป ปืนยิงไปเลย โหนี่ขนาดใช้ระเบิดนะเนี่ย ใช้ระเบิดช่วย damage ยังแค่เจ็ดสิบสองอะแล้วกว่ามันจะตายอะทุกคนคิดดู มันลำบากแค่ไหน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยิงไปเลย เล่นให้มันจบๆไป เปลี่ยนลูก ก็ยิงต่อ damage ปกติปาระเบิดไป ยิงต่อ ทำสลับเงี้ยไปเรื่อย มอนเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามอนมันจัดการง่ายอยู่แล้วนะครับ ไปยิงไปเลย ดูซิว่าภายในหกนาทีเนี่ย ผมจะสามารถจบได้หรือเปล่านะครับผม มาดูกันมาดูกัน โอ้ยระเบิดปาไป ยิงต่อ ยิงไปเลยครับ ยิงไปยิงไปเป็นลูกแป๊บ มาปาเบอร์ไป ยิงต่อครับผม ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้โหเราลูกกระสุนหมดไวมากแต่ว่ามันไม่ได้ให้มาเยอะไง เพราะฉะนั้นก็ยิงต่อไปยิงไปเลยครับ อันนี้คือสร้างเล่นคนเดียวนะครับไม่ได้เปิดห้องเดี๋ยวมันมีคนเข้ามา เดี๋ยวห้องมันจะจบไปนะครับ เดี๋ยวห้องจบไปคลิปมันสั้นเดี๋ยวเบื่อไงมันต้องแบบว่ายาวนิดนึงยาวระดับกลางๆเนี่ยไม่ไม่ต้องถึงขนาดแบบยาวมากอะไรเงี้ยนะครับ ยิงไปเลย โอ้โห แม่งยิงเข้าโคตรเบาเบาจริงนะเนี่ย นึกว่ามันจะแบบว่าเออ bug damage สักประมาณเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยก็เวอร์เกิน ยิงนะครับ จะจบทันไหมทุกคนทุกคนคิดว่า ทันไหม ไม่น่าหรอก น่าจะเกินอ่ะน่าจะเกินอยู่อ่ะแค่นี้ก็เหลืออีกสี่นาทีแล้ว ไม่น่าทันว่ะ ยิงไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอึดจัด ไม่ได้อึดหรอกปืนผมเบา ยิงต่อโอเคแตกรอบที่เก้าแล้วครับ โผล่มายิงเลย เดี๋ยวต้องวิ่งไปหาแล้วอยู่เฉยๆไม่ได้ถ้าปล่อยให้มันมาหาเราเองมันช้าแน่ ยิงเลย โอเคลงมาให้หมด ยิง เฮ้ยเอามายิงไม่โดน ลูกหมดลูกหมด โหตัวที่เหลือแม่งก็ไม่มาพร้อมกันอีก ไปรวมกันตรงนู้น ยิงแม่งเลยอืม แตกโอเค เดี๋ยวรอบที่สิบนี้แต่ผมใช้มีดนี้ดีกว่ามีดหมุนไวกว่า มีดหมุนเลยดีกว่าครับอย่างนี้ไปเลย เคลียร์ให้หมดแล้วก็ตามครับ โอเค แล้วก็กลับมาใช้ปืนตามปกติ ปึ๊บโอเคเต็มแม็ก ยิง โอเค จัดการไม่ให้หมดครับ กี่ตัวก็ว่ามา ไหว เดี๋ยวต้องเดินมาหาอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยมันมาไม่ได้หรอก ช้าไม่ใช่อะไร ยิงไป ปึ๊บ โอ้โหแล้วอึดจัง อึดจังหรือปืนกูกาก <laughs> เฮ้ยแต่ว่ายิง damage เป็นสีสีแดงอย่างวะเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตเลย สีแดงอย่างวะเฮ้ยสีแดงแล้ว damage สี่สิบแล้วโอเค นี่แหละกำลังดีครับ damage แบบพลังโจมตีเริ่มต้นยิงเข้าสักสี่สิบอะไรเงี้ยกำลังดีเลยครับ ถ้าอยากให้มันตายง่ายก็ยิงหัวแค่นั้น ก็มาดิวะ แตกแตกโอเค อันนี้ก็จะเป็น ตัวเขียว ตัวเขียวต้องอยู่ใกล้ๆครับต้องวิ่งชน วิ่งชนเท่านั้น นี่แหละ ติด slow ติด slow เลย ค่อยๆยิงไปครับเฮ้ยตัวอะไรตบกูเนี่ยอ๋อ เฮ้ยแต่ว่ากระสุนจะหมดแล้วครับตอนนี้ ห้านัดตายไหมไม่ตายว่ะต้องหกนัดไอชิบหาย โอเคเติมกระสุนมาครับ แล้วก็ ยิงต่อ ยิงไป โอเค แม่งไปอยู่ข้างบนหมดเลยวิ่งไปหาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะบักขึ้นได้ไหมโอเคเอ้าพอกูขึ้นมึงลงอะไรวะ ช่างมันแล้วกัน ยิงไป เฮ้ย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  เปลี่ยนลูกก่อน ยิงตาไปเลยครับ เล็งระดับหัว ยิงต่อนั่นไงนั่นไง ผีล่องหนโอเคเฮ้ยเหลืออีกเหรอ ตายตายหาไป มารอบบอสครับบอสสองตัวชิวๆง่ายๆจัดการได้ง่าย เดี๋ยวจะระเบิดปลาแม่งเลย ไวดิไม่ใช่อะไร มา บอสมาเลยมาคู่เลย ยิงเข้าแปดสิบกำลังดีครับ ยิงไปเลย เปลี่ยนลูกแล้วก็ปาระเบิดไปใหม่ อย่างนี้แล้วก็ยิงต่อ ยิงไปยิงไปกว่ามันจะตายก็นานอยู่ กระสุนไม่น่าจะพอด้วยเนี่ยต้องเติมตลอด ยิงเลยครับผม หมดปาระเบิดต่อปึ๊บโอเคยิงต่อ ไอตัวพวกนี้ก็ขยันเกิดเหลือเกินในตัวเนี้ย ตัวหาอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนลูกแล้วก็ปาระเบิด ปึ๊บโอเค ยิงต่อครับ โอ้โหแม่งอึด ไม่ได้อึดหรอกปืนกากลืมเลย <laughs> แต่เพื่อคุณดูครับคลิปนี้ต้องได้ on air ครับ ยิงไปเลย กระสุนจะหมดแล้วนะแม็กสำรองอ่ะจะหมดแล้วครับตอนนี้ ยิงไป ต้องอดทนครับต้องมีความอดทนสูงการที่แบบว่าเอาปืนเก่ามาลงเล่นอะไรพวกเนี้ยนะครับไอ้ปืนที่แบบว่ามันยิงเบาๆยิงไม่แรงอะไรเงี้ย มันน่าหงุดหงิดนะเว้ย จริงๆเดี๋ยวเติมก่อน เติมกระสุนก่อน ปาระเบิดไปใหม่ยิงต่อ ใกล้ละใกล้แตกแล้ว อีกนิดเดียว ปึ๊บหนีหลบ ปาระเบิดเอาไปกิน ยิงต่อครับ ต้องสักตัวที่มันตายอ่ะ ไม่มีเลยว่ะ คราวนี้แหละได้แล้วมั้ง ยิงดิเอาตัวนี้แล้วกันจ่อเลย ระเบิดไหมระเบิดไหมไม่ระเบิดว่ะ แต่ปาระเบิดไปมันระเบิดแน่ นี่กูว่าละโอ้โหยิงไม่ทัน นั่นแหละโอเคเติมแล้วก็ขึ้นไปเอาตัวเขียว วิ่งแป๊บสับตีนเลยครับ มาละ ยิง เฟี้ยว ยิง นั่นแหละสวย โอเคที่เหลืออยู่ด้านล่างเอ้ยไม่อยู่ด้านล่างดีนะมันวิ่งขึ้นมา ถ้าผมกระโดดลงไปผมก็ต้องวนมาหามันอีกทีอะเดี๋ยวเวลาจัด ยิงไปโอเค รอบที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเดี๋ยวนะรอมันลงมาแล้วกัน ลองสะกิดหัวดิเข้าร้อยเก้าสองนะครับ สองนัดตายนะครับหัวแตก ยิงแม่งอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวผมตายให้เก็บบักระเบิดใหม่ลืมเลย มา เอาตัวที่มัน อยู่เสมอเรา ก็ค่อยจัดการตัวล่าง โอเค ยิง หมดยังยังไม่หมดอีกสี่ตัว แตกแน่แตกแน่แตกแน่ ไปตรงไหนอยู่ตรงไหนไปหาไม่เจอโอเคตายหาพอดี มา สิบแปด มันจะเป็นใจแอนแล้วก็มีตัวเขียว เดี๋ยวรอให้มันลงมาแล้วกันเดี๋ยวเคลียร์ตัวล่างก่อนเคลียร์ตัวล่างให้หมดก่อน มา เฮ้ยตัวอะไรตบกู ยิงเลยยิงเลยยิงเลย มาแล้วใจแอนมา แล้วเมื่อก่อนคือมันไอ้ปืนเนี่ย มันเอามาให้แลกแต้มทำไมวะ ในเมื่อยิงแล้วมันไม่ได้ยิงแรงหาอะไรเลย หรือว่ามันมีปืนแบบนี้สองกระบอกวะแบบกระบอกสีน้ำตาลแต่ว่าคนละคนละอย่างกันแบบ damage คนละอย่างอะไรเงี้ย ยิงเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง เฮ้ยเกือบตาย แตกไปแล้วหนึ่งครับ อีกตัวอีกตัวอีกตัวไม่ทัน กระสุนหมดซะก่อนโอเคเติมแป๊บ มารอบที่สิบเก้าใกล้จะถึงบอสใหญ่ละนิดเดียวนิดเดียว เดี๋ยวนะปืนนี้มันยิงไม่เป็นลูกกระสุนระเบิดเนาะ แต่ว่ายิงเข้าแรงมากเลยเนี่ย มาปืนของเราต่อครับ ว่าไงฮัลโหล ยิงไม่ให้หมดเลยไอตัวใต้ตีนไว้ก่อน ตัวเท่าๆกันก่อน ไหนอยู่ไหนไอผีล่องหนไอเวนเฮ้ยกูจะตาย เกือบแล้วเกือบแล้วดีนะปั๊มเลือดทัน ไอผีล่องหนไอผีล่องหนกระสุนหมด ไรวะน่า หมดยังโอเค รอบบอสละ กินเวลาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ปาระเบิดเรียกแม่งเลยออกมาเฮ้ย ออกมาดิวะ บอสอะออกมา เออแล้วก็ยิงแม่งเลย damage เข้าหนึ่งร้อย เข้าหนึ่งร้อยเนี่ยแต่ว่าดูไม่สะกิดบอสเลยแป๊บนึง แม่งเยอะจัดโดนล้อม เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายยิงไปเลยครับผม ยิงไปเปลี่ยนลูก เปลี่ยนลูกเสร็จไงต่อล่ะปาระเบิดดีรอเลยอ่ะ ก็ยิงต่อครับ เป็นการลงที่แบบว่ายากลำบากมากแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกหงุดหงิดมากเลยเนี่ยรู้ปะเนี่ย ว่ายิงต่อครับผม แต่ว่าเราได้รับ damage ของระเบิดช่วยด้วยนะครับคูณสองแล้วก็ไหนจะความแรงระเบิดอีก ป่ะยิงต่อเฮ้ยโอ้โห มันลั่นช้ามันลั่นช้าจนขนาดที่ว่า skill น้ำแข็งแม่งไม่ทำงานอ่ะ คือแบบสุ่มมั่วไปหมดเลยอ่ะ ป่ะยิงเข้าไปต่อครับ เฮ้ยล็อกดิไม่ล็อกล่ะ ระเบิดไปกินยิงต่อครับ เฮ้ยล็อกขามันดิล็อกขามันดิ โอ้โหไม่ล็อกขาให้อีก เดี๋ยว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  ปาระเบิดยิงมันโอ้โหมึงยังจะบูทมาหากูอีก ดีนะว่า damage มันไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่ เลยไม่ถึงตายโอเคแต่ว่าผมต้องลงไปเติมกระสุนละ ไม่งั้นกูตายแน่ๆเอาหมุนแล้วมันเติมไม่ได้แล้วเนี่ย ปาระเบิดไป ยิงต่อ ขึ้นมาข้างบนมาขึ้นมาข้างบนมา เฮ้ยพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว ปาระเบิดไปเลย ยิงต่อบอสใกล้ตายแล้วครับใกล้ถึงความจริงแล้วครับ เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆ ปาระเบิดไป ยิงต่อครับผมโอ้โหถ้าไม่มีระเบิดช่วยนะผมว่านะกว่าจะจบอะ ยี่สิบนาทีอะอย่างต่ำอะนะครับ มีถึงแน่นอน ยิงเลยใกล้ตายแล้วเว้ย นิดเดียวนิดเดียวใกล้ตายแล้ว ระเบิดต่อ ยิงต่อครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น ทำหน่อยดิวะ ถอยก่อนถอยก่อน หันหลังไปปาระเบิด ยิงต่ออัดแม่งนี้เลยนี่ skill น้ำแข็งทำงานเว้ย เดี๋ยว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  กระสุนจะพอเล่นไหมเนี่ย คิดว่าน่าจะพอนะน่าจะพอเล่นอยู่แหละ ถอยหลังถอยหลังก่อน อุ้ยโอ้โหยังจะตามทันอีกแม่ง ยิงเลยตายแน่หมดนี้ตายไม่ตายมาดูกัน ไอ้เหี้ยไม่ตาย เล่นสักกระสุนกูเกือบหมดเลยโอเคจบสักทีนะครับ เฮ้ยเหนื่อยจริงๆนะครับสำหรับการเอาปืนนี้มาลงเล่นนะครับไอของพวกนี้แม่งยังแรงหมดเลย แต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า